ครับ กำลังต่อรองราคานะครับ ป๋าเส็งครับ
ต่ำกว่านั้นได้บ่ ต่ำเท่าไหร่
ต่ำจักสอง
12,000 บ่ได้
ครับ กำลังต่อรองราคานะครับ นี่ครับ ควายใหญ่เส็งนะครับ
พ่อซื้ออยู่นี่เด้ พ่อเฮ็ดเขานี่ ถามลูกชายมันจังได้พ่อ
แม่น แม่น เพิ่งเฮ็ดเข้าอยู่นี่ล่ะ แม่นครับ
เป็นกระซื้อพ่อซื้อไว้ พ่อหากินเท่านี้ ปันพี่น้องเอฟซีไป เพิ่นเก่ามา เพิ่นก็มาเอาเนาะ พ่อเส็งทุกคนล่ะ นี่โตเถิก
นี่เส็งแล้ว
ไว้ 14,500 นี่
แล้วเพิ่งสนเข้าหั่น
เนี่ยมาเปลี่ยนเข้าเนี่ย
เท่าใดครับ ป๋าเท่าใดเนี่ยป๋า ป๋าเท่าใดครับ
14,500 พอ
นี่ครับ 14 นะครับ 14,500 นะครับ
50,500 บ่ตั๋วเด้
15 นี่ 15,500 นะครับ นี่ของป๋าเส็งเองนะครับ
ไป 6,000 น่ะ ให้พ่อเส็งกินซะ คันบ่ทันเขา 50,900 พ่อเส็งจัก 400
นะครับ
นี่นี่พอบอกยังไง
ค่าเฮ็ดเข้านะครับ
ไปหาซื้อเบิ่ง คันว่าตำมังกรไปเบิ่งกันครับ โอ้ย ตัวดีเติบเลยลูก
มาเช้ารอบเปลี่ยนเข้านี่ล่ะของป๋าเส็ง
พอเห็นแม่มันแม่บักไงพอเลยซื้อไว้เนี่ย เนี่ย
สามได้บ่
เหรอ 13 เหรอ บ่ลูก เพราะว่าพอซื้อไว้ 50,500 วะ แค่พอขาดทุนพอลูกไป
ถ่ายรูปให้กับพ่อเส็งนี่
ครับ ครับ ครับ
ไป คันฉันเอาไปขึ้นมันน่ะลูก
ถ่ายตัวนี้เนาะ
บ่
เอาว่าลูกสาวมาหาซื้อควายไปเลี้ยงซื้อๆ พอให้เลย
อ๋อ ครับ ครับ
พอให้
เอฟซีนะครับเนาะ หนึ่ง สอง สามครับ หนึ่ง สอง สาม โอเคครับ
นี่เด้ เอฟซี
ครับ เอฟซีครับ
พ่อนี่
ผมกับเอฟซีแล้วกันครับ
ขาโถขาขึ้นขาถอขาถอน
เอา
รับประกันตายอีก 6 ปีลูก ตายมา
รับประกันตาย 6 ปี
ประกันให้ลูก
รับประกันตาย 6 ปี อย่าจื้อ
แต่คนเขายังเสียประกันชีวิตไว้เนาะ นี่พ่อประกันชีวิตไว้ให้
ประกันไว้ 6 ปี
เดี๋ยวแต่ขึ้นน้ำลูก 15,500 แต่ว่าลูกขี้คร้านไปหา พวกผัวกับพวกจับไพ่ยางหาไป
ครับ 14,500
ย่านหาย่านกล้วยเดี๋ยวพวกผัวมันจะบอกไม่เอาเนาะ ผัวเจ้ามัก ผัวเจ้าเบิ่ง เบิ่งแล้วจังโง่ขึ้นมา ไปกันว่ามันก็ทำของพอเถียงกันก่อนขึ้นมา ผัวเราอีกจังน้อยว่าซั่นก็ได้ มันว่าแต่ยังกะติกบัดนั้นจังซื้อได้กล้วยก่อน ซื้อให้พ่อเถียงขายก่อน
ครับ ในสิงห์นะครับ กำลังขายควายนะครับ อ๋อ มันยังน่าท่าน โอ้ เนี่ย เบิ่งนะครับ ครับ เจ้าสนามนะครับนี่ น่ารักครับ เด็กน้อยเนาะ น้องน่ารักนะครับ จูงควายมาขายนะครับเนาะ ตลาดนัดบ้านชาดนะครับ อำเภอเมืองพล จังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่ครับ น้อยๆ นะครับ มาขายงัวนะครับ ขายควายนะครับ
เอาตัวนี้บอก ขึ้นเลยแล้ว ยังไปทางไหนอีก
ไปพุ่นบ่ครับ ยังนี่สิง
จูงควายหนีไปเชียงใหม่ เขาบอกแม่นหัวตะมานกเนี่ย ควายมาเต็มกองรถมากองแล้ว